Everest Sport บวกแพ็กเกจค่ะ กับในราคารถเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ วันนี้น้องดามารีวิวนะคะ คันนี้นะ เป็นตัวชุดแต่งของ Victor ทรงมาเฟียนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะของเรามีการตกแต่งจัดเต็มกับตัวรถ เจ็ดที่นั่งของ Ford กันเลยค่ะ คันนี้น้องดาเน้นย้ำการตกแต่งเลยนะ เพราะว่าแต่งสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆเราเริ่มต้นกันการตกแต่งที่กระจังหน้าของเขาเลยค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าของทรง Victor นั่นเองค่ะ คืออีกเรียกหนึ่งว่าเป็นทรงมาเฟียนะคะ มีการเล่นสีนะคะ แนวตรงทั้งสองเส้นนะคะ ตกกระจังเป็นสีแดง แล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ม้าเป็นแบบสีทองรูปแบบเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนไฟมินิบาร์ด้านบนเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับถัดขึ้นไปด้านบนจะเป็นอะคริลิกปั๊มนูนคำว่าเอเวอเรสต์นั่นเองค่ะที่ฝากระโปรงตัวรถนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นสีขาวนะคะ ตกแต่งตัดกับตัวสีดำเงาให้รถดูลงตัวและดูหล่อมากๆเลย ในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวไฟ ดับเบิลยู นะคะของตัวรุ่น Victor นะคะคันนี้ทำเป็นตัวไฟสีฟ้านั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้าของเขานะคะ เป็นโคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector มาให้แล้วค่ะ การใช้งานควบคู่กับไฟหน้าออโต้เลยนะคะ พร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้าที่ติดตั้งทำสีเป็นแบบดำเงาให้ดูเรียบหรูรอบคันแบบคันนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ เป็นตัวชุดสเกิร์ตของ Victor นั่นเองนะคะทำสีเดียวกับตัวรถคือสีขาวมุกนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัดด้วยกับสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Victor ด้านล่างแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวคันนี้นะคะที่เป็นสปอร์ต Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ เรามีในส่วนของตัวกล่องเรดาร์เตือนกันชนด้านหน้านะคะ ใช้งานควบคู่กับตัวเตือนกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ช่วยเบรกนะคะ ตรวจจับคนเดินถนนให้กับเรานั่นเอง แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ เป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ สี่ตำแหน่งด้วยกัน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี คู่หน้ามาให้เดิมๆจากโรงงานแล้วด้วยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านข้างของตัวคิ้วล้อค่ะ เป็นตัวคิ้วล้อในตัวชุด Victor นั่นเองค่ะ ก็ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้รอบคันเลยค่ะ จับคู่กับตัวล้อแม็กยางค่ะพี่ๆ เป็นตัวล้อแม็กยางที่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะทำเป็นตัวเขา กวางนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย จับคู่กับตัวยางตัวนี้นะคะ จะเป็นดีเซนตินะ แต่ตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที ค่ะพี่ๆ สเปคยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ดอกยางของ อาร์ ที ของเขาก็จะค่อนข้างลึกนิดนึงนะทำให้ตัวรถของเขาเนี่ยดูเท่แล้วก็ดูใหญ่ขึ้นนะคะ และตัวนี้นะคะสามารถวิ่งได้พื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เครื่องยนต์ของคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างมีปรับเลี้ยวให้แล้วขับเก็บอัตโนมัติ แล้วก็พับเก็บอัตโนมัติด้วย มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทางด้านหน้า แล้วก็หูกระจกด้านข้างทั้งสองฝั่ง มีไฟ ส่องความสว่างตัวรถให้แล้วด้วย แล้วคันนี้รถเป็นสีขาวค่ะ น้องดามีการ wrap หลังคาครึ่งคันนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ตัดกับตัวรถอีกด้วยนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูเป็นสีขาวตัดดำเงานะ แล้วด้ามจับของเขาเป็นสีดำเงาให้อยู่แล้วค่ะ ติดรองเบ้าที่เป็นรองเบ้าสีดำเงาเช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาพารับชมในส่วนของตัวภายในนิดนึงนะคะ ภายในของ Everest Sport คันนี้ค่ะ เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานแล้วสามารถปรับตัวเบาะเป็นแบบไฟฟ้าได้ทั้งหมด แปด ทิศทางด้วยกันนะคะ คันนี้นะคะมี push start มาให้แล้ว ไฟหน้าออโต้มาให้แล้วค่ะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้นะคะ คันนี้เป็นแบบเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ของเขานะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก โหมดด้วยกันนะคะ ที่เป็นตัว Sport Everest Sport บวกแพ็กเกจหน้าจอเรือนไมล์ตรงกลางนะคะ ก็หน้าจอตรงกลางจะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ ส่วนเรือนไมล์จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะคะทำคอนโซลเป็นดีไซน์สีดำดำด้านทั้งหมดค่ะพี่ๆในตัวรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ คันนี้นะคะความปลอดภัยของเรามีถุงลม เจ็ด ลูกด้วยกันนะพี่ๆ มีในส่วนของตัว เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกรอมป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ เอช แอล เอ ในการช่วยลงเขาลาดชันด้วยตอนหลังนะคะเป็นเบาะหนังเหมือนกันเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ พร้อมแอร์ตอนหลังนะคะ ช่องเสียบอ่า Type A Type C นะคะของ ยู เอส บี นะแบบนี้เลย ตัวเบาะที่สองสามารถพับเก็บเรียบได้ด้วยนะคะคันนี้นะ อ่ะไปกันต่อในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถเลยค่ะ ด้านหลังนะคะมีการอัปเกรดนะ พี่ๆใส่ในส่วนของตัวคาดด้านหลังที่เป็นสีดำเงาทั้งหมดค่ะ แล้วก็ทำการใส่ไฟ แอล อี ดี คำว่า Everest นะคะ ที่เป็นไฟถอยนะ พี่ๆเดี๋ยวน้องดาทำไฟให้ดูนะคะ ตัวนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นไฟถอยนะคะ ที่ทำเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เป็นคาดไฟที่เป็น Everest นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังค่ะ เป็นสเกิร์ตของชุด Victor เช่นกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นแบบตัวท่อคู่ Infinity ค่ะทำสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยกับสีดำเงาค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหลังช่วยเบรกให้อัตโนมัติด้านหลังให้ด้วยนะคะ ในตัวรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจค่ะ คันนี้มีกล้องด้านหลังให้นะคะ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวพา ดูในส่วนภายในนิดนึงค่ะพี่ๆภายในนะคะเบาะด้านหลังก็สามารถพับเรียบได้แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เราก็วางกลับคืนให้กับลูกค้าแบบนี้นะคะ ตัวเบาะที่หลังด้านหลังยังไม่ได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะคะพี่ๆด้านเบาะตรงกลางพับเรียบได้เลยนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะการตกแต่งของ Everest Sport บวกแพ็กเกจแค่ตกแต่งแบบนี้นะคะ รอบคันรถก็ดูหรูมากๆแล้วเราก็ดูเท่ด้วย ติดครอบฝาถังน้ำมันเป็นแบบดำเงารอบคันทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนที่สนใจออก Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เป เปอร์เซ็นต์หรือจะเลือกเป็นแบบฟรีชุดแต่งเต็มนะคะ ก็สามารถเลือกได้เช่นกัน ติดต่อกันเข้ามาตามหาเบอร์น้องน้องดาด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ น้องดามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่หน้าบ้านฟรี แล้วก็นำรถหล่อๆแบบนี้นะคะ จัดเต็มให้ถึงที่หน้าบ้านฟรีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Ford By ดาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปรับชมคลิปด้านล่าง ฝากกด subscribe เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ